จ้า เห็นเขาเคลียร์ก็เลยเคลียร์ สิมีบ่จั่งซี้นะ มันสิขึ้นจั่งใดล่ะ
เออ มันสิหาจั่งใดสูเขาคือหาง่ายหาซ่าแท้เบิ่งดู เสกลงมาหาหม้องเป็นเป็นห่มๆสิเบิ่งดู
เป็นค่อยให้มันเหี่ยอยู่เนาะ
ฮะ
แต่ค่อยให้เคลียร์
เธอมันเหี่ย ไปเคลียร์แบบนี้มันสิเห็นตัวมันอยู่บ่
จักแหละ หาไม้ดีดีก่อนนะแข็งแข็ง
หาไม้ดีๆหาไม้แข็งๆใหญ่ๆเบิ่งดู นี่ๆๆๆเสกๆนี่ไม้ใหญ่ๆนี่อะ เอ้ยเห็นแล้วบ่ นั่นว่าแล้วเชียว
มีแต่ดอกตายมันหวา
อ่านี่ๆไม้แข็งๆนี่ลองเฮ็ดเบิ่งดู หาเห็ดทุกคน มึงก็ดูฝน คืออ้าวคือร้อนคักแน่แท้
เอาเขาคือหาเห็นง่ายแท้ เราคือบ่เห็นเขาเจ้าแท้
เออ
เขาคือนั่งเก็บเอาเก็บเอาแท้
เอาเราไปเคลียร์จั่งซี้มันขึ้นออกมาบ่หรือจั่งใด
ก็จะเห็นขาวๆ
โอ้
แต่ว่าทำไมเราไม่เห็นนะ
เห็ด
คือว่าบ่แม่นหม้องมันบ่วะ เขาเคลียร์หม้องใดวะ
เออมันเป็นพุมันเป็นป่าแบบนี้มันน่าจะนี่แต่ว่า นี่เด้แม่นบ่นี่ขาวๆนี่
ไส
นี่
บ่แม่น ดินมันแข็งแท้
หาเห็ดทุกคน มึงก็ดู เขาไปเคลียร์จั่งใดเขาคือได้คักได้แหน่แท้ เคลียร์จั่งซี้ก็เห็นบ่สู
เคลียร์เลยแหละ คือบ่เห็นมีวะ เขาเจ้าไปเคลียร์ไสวะ
เคลียร์ตามใบไม้หรือเปล่าที่เขาเจ้าเคลียร์แบบว่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้มันเห็นจั่งซี้โอ้กูตำอิหยังสู เอ้า เอ้า <laughs> ว่าบ่ได้เคลียร์แล้วแหละ บ่เต้นแล้วแหละ
ใส่เห็ด นี่อัน อันนี้ตัวนี้
ได้ได้แล้วบ่
รู้จักไหมนี่
อิหยังคะ
ว่านจักจั่นไง
เอ้าผู้ใดว่าสูมันเป็นอิหยัง
นี่ มันเป็นรูปจักร
เป็นยาบ่หรือเป็นอะไร อ๋อเป็นเห็ดบ่
ไม่ เป็นรูปจักจั่นเห็นไหม
ไหน
นี่ เห็นไหม ก็เจ้าไปบูชาดิ
เอ้าอีหลีบ่เก็บไว้ทำไมเธอ
อีหลีนี่ เห็นบ่เป็นรูปจักจั่นนี่ ว่านจักจั่น
เออเก็บๆเอาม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 า
ก็เจ้าเอาไปอั่นบูชาอิหยังบุ เห็นเขาเจ้าเก็บในป่าในดงดอก
ว่านอิหยังก่อนนะ
ว่านจักจั่น
ว่านจักจั่น
มันคือรูปจักจั่น
ไปไปไปเราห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 า
เห็ดใส่ล่ะ
มีแต่ขี้ไก่กือเด้อสูเด้อตัวนี้เด้อ มึง
เอาเขาคือว่าเห็ดออกเห็ดหยัง
ว่านจักจั่น เออเป็นรูปจักจั่นตรงใดวะสู
เอาก็นี่ไง ตัวจักจั่น
ฮะ อืม
เขาว่าเอาบ่เชื่อก็ลอง search ใน Google ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวลองอันนี้ไว้ก่อนเด้อได้ได้ของดีแล้ว ที่เขาเคลียร์เนี่ยเรานึกว่าแบบว่าเขาเคลียร์แบบว่าเคลียร์ใบไม้ออกจั่งซี้แหมเตกเคลียร์ใบไม้ออกแล้วมันจะเห็นจั่งซี้แหม
อืม แต่ฝนตกจั่งซี้น่าสิเห็นเนาะ
อือเห็นบ่ โอเค คน ก็ได้แต่ว่านจักจั่นมาหนึ่งตัว เอาไปบูชาบ่
เขาว่าบูชาได้
เอาบูชาบ่โอเคโอเคโอเค โอเคนะ